ลงจอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ASUS Router RT-AX89X นะครับผมตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว AdviceClub ทุกท่านเห็นแบบนี้นะครับไม่ได้มารีวิวโมเดลยานอวกาศแต่ยังไงนะครับเพราะว่าวันนี้ครับเราอยู่กับเราเตอร์ ASUS นะครับ RT-AX89X ครับเราเตอร์ดีไซน์ล้ำสมัยแบบนี้เลยครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นเราเตอร์แบบ 8 เสาครับ AX6000 นะครับมาพร้อมกับ Dual Band ครับแบ่งสัญญาณนะครับเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นแบบ 2.4 GHz ครับที่มาพร้อมความเร็วสูงสุด 1,148 เมกะบิต per sec เลยทีเดียวครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบ 5 GHz ครับซึ่งให้สัญญาณที่เสถียรและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับสำหรับ 5 GHz ครับในการใช้งานนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับตัว 2.4 GHz นะครับจะสามารถกระจายสัญญาณได้กว้างกว่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วนะครับหรือความเสถียรเต็มประสิทธิภาพนะครับก็ต้องยกให้ 5 GHz ครับก็อธิบายง่ายๆครับถ้าอยู่ไกลใช้ 2.4 GHz ครับถ้าอยู่ใกล้ครับแนะนำให้ใช้เป็น 5 GHz จะรวดเร็วและเต็มประสิทธิภาพยิ่งกว่าครับผมมาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะครับอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นเลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นดีไซน์แบบ 8 เสานะครับรูปร่างคล้ายกับยานอวกาศนะครับจะเห็นได้ว่าคล้ายๆกับแมงมุมที่แบบว่าหงายหลังอยู่นะครับผม <laughs> ก็ตัวนี้ครับด้านหน้านะครับก็จะมีโลโก้ ASUS ครับประทับตาสีทองสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับก็จะมีพอร์ตแลนครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาให้มาถึง 8 พอร์ตด้วยกันรองรับการใช้งานในออฟฟิศขนาดเล็กได้สบายๆเลยแถมยังมีพอร์ตแลน10 กิกนะครับมาถึง 2 ช่องนะครับซึ่ง 2 ช่องนี้นะสามารถเอาไปต่อกับ NAS นะครับหรือไม่ก็เน็ต 2G ได้สบายนะครับในยุคปัจจุบันแล้วก็มีพอร์ต WAN มาให้ด้วยครับตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มสั่งงานมาด้วยกัน 3 ปุ่มครับนั่นคือปุ่ม Wi-Fi ปุ่ม LED นะครับแล้วก็ปุ่ม WPS ครับผมส่วนสุดท้ายนะครับก็จะมี DC in นะครับสำหรับต่อไฟปุ่ม power ครับแล้วก็ตามด้วย USB แบบ 3.0 2 พอร์ตครับซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถเอา external hard disk นะครับเข้ามาเสียบแล้วก็แชร์ข้อมูลในเครือข่ายได้เลยครับผมในส่วนของการตั้งค่าเราเตอร์นะครับตัวนี้สามารถใช้งานเป็นทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนั่นคือ Router Mode Access Point Media Bridge นะครับแล้วก็ Repeater ส่วนด้าน VPN นะครับก็รองรับการทำงานด้วยเหมือนกันแล้วก็ด้านการป้องกันความปลอดภัยนะครับตัวนี้มี AiProtection Pro นะครับที่ไว้คอยป้องกันภัยอันตรายจากอินเทอร์เน็ตนะครับด้วยความร่วมมือกับบริษัทแอนตี้ไวรัส Trend Micro นะครับที่บอกได้เลยว่าฟรีนะครับแล้วก็อัปเดตตลอดการใช้งานในด้านการรับประกันนะครับตัวนี้เป็นการรับประกันแบบ3+2 ปีนะครับสามารถลงทะเบียนเพิ่มเป็น 5 ปีนะครับได้จากเว็บไซต์ asus.com/th ครับผมก็สำหรับใครที่สนใจเราเตอร์แบบนี้นะครับเอาไว้ใช้งานเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเน็ตบ้านของเพื่อนๆนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แล้วครับที่ www.advice.co.th นะครับหรือที่หน้าร้านสาขาทั่วประเทศและสปป.ลาวครับผมสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว